เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ค่อยสบายครับพี่
ไม่สบายหรอทำไมอ่ะ
ใช่ครับ เพิ่งขับรถมาเมื่อเช้าก็ฝุ่นเยอะมากเลยครับพี่
โอ้ น่าสงสาร
พี่มีตัวช่วยไหมครับ
มีมีมีอ่ะ Daikin Steamer ตัวนี้จะทำให้อากาศในออฟฟิศเนี่ยดีขึ้น อยากรู้ปะล่ะว่าทำไมต้องเป็นตัวนี้
โอ้อยากรู้ครับพี่
<laughs> ไปดูดิ ตัวนี้คือ Daikin Streamer Air Purifier ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กับอีกนิดนึงนะคะ แต่แต่แต่บอกก่อนได้เลยว่าตัวนี้ไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศเพียงอย่างเดียว เพราะคอนเซปต์เขาคือการ perfecting the air เทคโนโลยีภายในเขานี่แหละค่ะ ที่แจ่มมาก เขาบอกว่าเขาสามารถปรับอากาศให้สมบูรณ์แบบได้จริงๆอ่ะต่างจากเครื่องฟอกอากาศทั่วไปยังไง รีวิวให้ค่ะ ข้อดีที่ซีชอบของตัวนี้ก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ เทคโนโลยี steamer ภายในเขาล้ำเลย กับเรื่องที่สองคือการสามารถทำให้ความชื้นภายในตัวห้องสม่ำเสมอสมดุลด้วยค่ะ แห้งเกินไปก็ไม่ดีนะ ผิวแห้ง ว่าแต่เทคโนโลยี steamer ของเขาคืออะไรถึงขนาดเอามาตั้งเป็นชื่อรุ่นเลย มันก็คงต้องดีมากอะสิ อ่ะให้อธิบายแบบเชิงวิทยาศาสตร์นิดนึงนะคะ ก็คือ steamer เนี่ยเป็นเทคโนโลยีในการปล่อยประจุอิเล็กตรอนความเร็วสูง ซึ่งมันมีพลังในการย่อยสลายได้ดีกว่าการปล่อยประจุแบบพลาสมาทั่วๆไปค่ะ เอาง่ายๆเลยนะ มีสี่โมเลกุลสำคัญสำคัญที่มันสร้างขึ้นมาเพื่อเกิดการย่อยสลายเชื้อโรคที่เราจะสัมผัสซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยคือการปล่อยโมเลกุลที่ชื่อว่า เอ็น สอง ลบ ซึ่งพลังงานสูงสามารถย่อยสลายเชื้อโรคไปจนถึงแกนกลางเลยทีเดียวนะ เครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะ สามารถที่จะกรองอากาศให้เราได้สองระดับ เขาเรียก double method แล้วทำไมต้องกรองสองระดับเพื่ออะไร ระดับแรกนะคะ มันจะทำการดูดลมและอากาศในห้องเข้ามาผ่านแผ่นกรองทั้งหมดในตัวเครื่องเลย แล้วใช้ตัว Active Plasma Ion ซึ่งจะเป็นตัวที่ทำให้อากาศเนี่ยปล่อยออกมาแล้วบริสุทธิ์มากที่สุด ขั้นตอนนี้สรุปก็คือปล่อยจับยับยั้งแล้วก็ทำลาย <laughs> สิ่งที่ตัวเครื่องนี้ทำนะคะ คือการปล่อยประจุลบขึ้นไปจับกับพวกไวรัสเชื้อราแบคทีเรีย <laughs> แล้วแม้กระทั่งฝุ่น pm สองจุดห้า เก็บเรียบหมดทุกอย่างเลยค่ะ พอจับกันเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะไปทำการฆ่าตัวโปรตีนของมันก็ตายสิคะ ระดับที่สอง ลึกลงไปอีกค่ะ มันจะฟอกอากาศเข้าไปในตัวฟอกอากาศของมันอีกทีหนึ่งที่เรียกว่า steamer เนี่ยแหละ อันนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Daikin เท่านั้นนะจ๊ะ นอกจากจะทำความสะอาดอากาศที่เข้ามาแล้วเนี่ยนะคะ ยังสามารถกำจัดเชื้อไวรัสสายพันธุ์ใหม่อย่างโคโรนาได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ เอาเป็นว่าซีว่ามันครอบคลุมมากค่ะ ตั้งแต่ฝุ่นเชื้อราไวรัส ขนแมว ขนสุนัข เกสรดอกไม้ที่ทำให้เราเกิดภูมิแพ้ขึ้นมาค่ะ สามารถกำจัดได้หมดเลย มาดูที่ตัวเครื่องกันนะคะ ดีไซน์เขาเรียบๆตัวเล็กเป็นทรงสูงก็ดีค่ะ วางตรงไหนก็ไม่ใหญ่เกะกะเถอะทะ มันดูประหยัดพื้นที่โอเคเลย ตัวนี้เหมาะกับห้อง สี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะคะ จริงๆแล้วตัวนี้มันผอมเรียวสูงยาวเขาดี เพราะว่าเขาได้ปรับโครงสร้างให้มันทำงานเป็นแนวตั้ง ข้อดีคือเครื่องทรงสูงสามารถดูดลมเข้า สาม ทิศทาง และวางใกล้กับกำแพงได้ ปกติทั่วไปเครื่องฟอกอากาศจะดูดลมเข้าจากด้านหลังค่ะ เลยต้องวางให้ห่างกำแพง ก็จะกินพื้นที่บ้านเราใช่ป่ะทีนี้สิ่งที่ซี concern มากหน่อยคือเรื่องของเสียง พอมาตั้งในออฟฟิศนะคะเกิดเสียงแบบโอ้หนวกหูมากเนี่ยทำงานกันไม่รู้เรื่องแน่นอนค่ะ เวลาเลือกค่ะซีก็เลยต้องดูช่องที่ลมออกค่ะ ตัวช่องนี้น่าจะขนาดใหญ่หน่อยเพื่อทำให้เสียงในการทำงานเงียบลงอ่าแล้วตัวนี้นะพัดลมมันอยู่ด้านล่างสุดเลย เวลาทำงานมันก็จะดีขึ้นดูดเข้ามาผ่านแผ่นกรองหลายชั้น ดูดซับทั้งสิ่งสกปรกและก็เสียงเลย หลายคนจะชอบมาถามว่าแล้วแผ่นกรองอ่ะเปลี่ยนบ่อยขนาดไหนนั่นแหละค่ะ คือความเปลืองที่ทำให้หลายคนไม่กล้าซื้อเครื่องฟอกอากาศดีๆสักหนึ่งตัว เทคโนโลยีเขาที่ชื่อว่า Steamer ตัวนี้มันจะทำความสะอาดซอกซอนไปถึง HEPA Filter ในเครื่องด้วยนะ HEPA Filter คืออะไร มันคือแผ่นกรองฝุ่นไฟฟ้าสถิตค่ะ มันทำให้แผ่นเนี้ยไม่อุดตันเร็ว ทำให้ลมผ่านเข้าไปได้ง่าย ทำให้เราสามารถฟอกอากาศได้ flow มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องการกรองกลิ่นเนี่ย ก็จะมีตัวคาร์บอนค่ะ เอางี้ค่ะ ชื่อ C ก็ต้องฝากทุกคนไว้ให้จำไว้ สาม C ค่ะ Catch Clean and Cycle หนึ่ง Catch คือฝุ่นและเชื้อโรคต่างๆ จะติดอยู่ที่แผ่นกรอง แล้วก็โดนไฟฟ้าสถิต สอง Clean Clean คืออากาศที่สะอาดมันก็จะเข้ามา สาม Cycle เนี่ย Steamer เนี่ยมันจะทำให้แผ่นกรองอากาศต่างๆเนี่ยสะอาดเหมือนใหม่อยู่ตลอด ทั้งหมดนี้ได้รับการรับรองจาก Japan Food Research Laboratories แล้วค่ะ รับรองมาจากญี่ปุ่นเลยนะจ๊ะ ให้ให้เลย ปิดท้ายที่ระบบให้ความชื้นหรือ humidity ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยนะคะก็จะมีปริมาณของน้ำที่อยู่ในแกลลอนนี้ได้ ถอดออกมาเติมได้ตอนที่มันหมด เพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศแล้วก็จะทำให้ผิวไม่แห้งเกินไปโดนดูดไปจากแอร์หมดแล้วเนี่ย จริงๆคุณรู้ไหมคะ ปัจจัยหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้สักเท่าไหร่ก็คือเชื้อโรคเติบโตดีมากในอากาศที่แห้ง การที่เรารักษาความชื้นในอากาศเนี่ยก็จะทำให้ความสมดุลของอากาศนั้นดีค่ะ แล้วก็ช่วยยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรคด้วยแหละ นี่ไง ทุกอย่างกดบนหน้าจอตรงนี้ได้เลย มีระดับให้เลือกครบหมดตั้งแต่พัดลมความชื้น แถมมีระดับสถานะความสกปรกความชื้น และก็กลิ่นบอกด้วย เป็นสีเลยค่ะ แดงส้มเขียว เราจะได้รู้ว่าเราควรเปิดระดับไหนดี อ่าเขามีรีโมทไร้สายด้วยนะคะ เผื่อขี้เกียจเดินมากดพกไปค่ะ อยู่ตรงโต๊ะทำงานพุชพุชพุชฟิลเตอร์ไม่ต้องถอดออกมาทำความสะอาดง่าย สะดวกสบาย นอกจากฟอกอากาศแล้วยังเพิ่มความชื้นให้อากาศด้วยเนี่ยแหละ คอนเซ็ปต์ Perfecting the Air ซีว่าดีค่ะ ล้ำค่ะตัวเนี้ย